Paste down my face, on my hair, on my shirt. She looks at me, and I'm looking at her. 1, 2, 3. Your life is your life. Somewhere there is light. The gods wait
เลยนะฮะพูดซ้ำไปซ้ำมาประมาณ 4-5 รอบแล้วมันอาจจะไม่ขำก็ได้นะ
to delight in you.
เพราะว่า
It beats the darkness. You're marvelous.
พี่แกเขาไปขี้เว้ย
Who's pretending to be who?
ขี้แตกคากางเกงว่าอยู่ใน ห้องน้ำตอนเนี้ย
Your life is your life. Repetitions. Don't let it be clubbed
มันไงล่ะรถไฟติดปืนเอ้ย
and mistake submission. You should get to the point,
เออถูก แล้ว
Good thing we left all those people behind so we could escape.
or anyone else will quit. You're gonna wake up and
How can you be sure?
คราวนี้นะฮะไอ้แก่คนเดิมเพิ่มเติมกูถึกกลับมาแล้วนะฮะ ซองมา อ้าวเฮียคาตาน่าไปต่อหน้าต่อตาเลย คาตาน่าไปต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะโหเอ้ย
I squirt toothpaste in my mouth. I start to brush. She's looking at me. I start to blush. Sometimes it feels like I'm black wood between you. Black wood between you.
We got weapons over here.
เออ มันมีอะไรเหรอ
Paste down my face, on my hair, on my shirt.
ในเนี้ย ไอ้ในนี้ถ้า จำไม่ผิดมันต้องมี
She looks at me,
ดิ
and I'm looking at her. I broke myself underwatermelon for pleasure. Ebb and flow, expanding the pressure.
Smoker มีใครโดน Smoker นะครับผม
กูช่วยโดนแล้วว่าจะช่วยได้แล้ว
The more often you do it, more light there will be.
ปกป้อง ตัวเองอย่างงดงามครับ ผม
มีการชมตัวเองด้วยนะฮะหน้าที่ชิบหายเลยนะฮะโอ้โห อยากได้อาวุธระยะประชิดชิบหายเลยครับผม
คนเก่งก็อย่างเงี้ยแหละ โอ้ไม่น่า
เยโคเอ้าเชี่ย Hunter ดับอนาถนะครับผม
ยังไม่ตาย
มันดับไปแล้ว มันกระโดดชนฝาผนังตาย
ยัง ใช่ที่ไหนยังไม่ตาย อ้าวตายไปแล้วนี่หว่า
ก็ถึงได้พูดอยู่
ดับมานานจริงด้วย
<laughs> มึงคอยดูเดี๋ยวกูจะ
ก็นึกว่าพูดเล่น
replay หลายๆรอบ
โอเค เอาให้มันอ่ะพอ
Hunter ดับอนาถนะครับผม
ยังไม่ตาย
มันดับไปแล้ว มันกระโดดชนฝาผนังตาย
We got weapons over here.
โอ้โหได้ของละ เอากดผิด
Lewis, the ocean doesn't flow into the river.
กูกดผิดไว้เพื่อน มีใครจะมาไหมจ๊ะ อ้าว โอ้ยนี่มัน Spitter ตายตายตายสิมึงตายเอาลงน้ำไป เฮ้ย Boomer
Wait up, this will only take a second.
โอ้โหคอยดูใครจะเป็นรายต่อไปจ้า ข้าจะฟันให้หัวหลุดเลย เกิดอะไรขึ้นวะ เก็บเลเซอร์ได้แล้วใช่ไหมโอเค อาร์มเก็บเลเซอร์ดิ
เก็บแล้ว
อ๋อ อาร์มนี่แม่งนำ ไป ไม่รู้จะโยนไปเพื่ออะไรอ่ะสักหน่อย ขอสักหน่อยเออ โห อยากได้คาตาน่า
Got a weapon here.
เมื่อกี้กูจะฟันอะไรวะน่ะเห็นอยู่แวบๆ เห็นแวบๆก็ฟันได้
Weapons here.
นี่ไม้พายในตำนาน นอ กูเจออะไรกูว่าในตำนานหมดเลย
Weapon over here.
หลบดิเออ
Hold up.
ขอเวลาแป๊บเก็บกระสุนไป ทางไหนวะเนี่ยอ๋อทางนี้ ไอ้แก่คนเดิมเพิ่มเติมกูถือเก้าว้าวว้าวว้าว
เพิ่มเติมคือกูว้าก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 
เฮ้ยสัส
เพิ่มเติมคือกูว้าก ว้ากว้ากว้าก
Ammo here.
มาหมอกตามเคย จัดไป
ไอ้แก่คนเดิมเพิ่มเติมกูถึกเว้ยกูถึก
Get ready. Stand back and get ready.
มึงคอยดู แทงถ้ามึงเข้ามามึงตาย มึงเข้ามามึงตายโอ้ มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามามึงตายแล้วมึงจำได้ไหมถ้ามึงเข้ามามึงตายมึงเข้ามามึงตายไง ตบ ตบ เก็บอะไรได้ปะไม่ได้อะ ตบ มึงเข้ามามึงตายมึงเข้ามามึงตายเข้ามามึงตายอ่ะเข้ามามึงตายเข้ามาเข้ามาเด้ เข้ามา เข้ามาเก็บแป๊บนั่นแหละ เฮ้ย
Fire in the hole!
ปาไปไหนก็ไม่รู้
I'm gonna heal you.
กูยิวตัวเองได้เว้ย มา เพิ่มเติมกูวักฟอด เข้ามา เข้ามาดิ อ้าวแม่งตบกันเองตบกันเองตบกันเองต้องเจอกระสุนปืน เอ้า headshot ปะล่ะ ตบกันเองต้องเจอกระสุนปืนอ้าวเก็บไม่ได้เหรอเก็บสิเออ เก็บ
Weapons over here!
Weapon over here เกิดอันหยังขึ้นวะ เกิดอันหยังขึ้นวะ เราไม่รู้แหละรู้แต่ไอ้แก่คนเดิมเพิ่มเติมกูถึก มองซ้ายมองขวาไม่มีใคร ตบ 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 ตบไปทางไหนวะ <laughs> มันทางไหนวะเนี่ย
Pass the brick! Watch out! Look out!
โอ้ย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  ไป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 
Jockey!
นั่นมันตัวอะไรนะอ๋อจ็อกกี้นี่เอง อาร์มฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ ว่า
ทำไมอาร์มเงียบอ่ะ
ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่
ทำไมอ่ะเขินไมค์หรือไง
มาเฮาโอ้ตายแล้วผมไม่ โอ้เฮีย
ก็มึงไม่ได้หน้าด้านเหมือนกูไง
Would you knock it off?
อืออืออือนั่นแหละเรียบร้อย เข้ามา เข้ามา เอา ขึ้นไปขึ้นไปทำไมเรา เฮีย สัตว์ Boomer นี่ไงมึง อืม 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 อืมอะไรวะมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย ไป อืม อืม ไปทางไหนวะเนี่ย
ตามมาตามมา
โดดขึ้นไปข้างบนปะวะ โดด
นี่ตามมา
เฮ้ยกูไม่เคยจะรู้ทางเลยทั้งนั้น กูเดินมั่ว เฮ้ยอะไรวะน่ะอ๋อไม่มีอะไร ตบตบ ตบ ตบฮะ โอ้ยอยากแก้ปวด ไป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  เฮ้ยโอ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 ้ยแบบเอื้อ
Reloading!
เอ๊ะ ทำไมเราต้องเป็นคน โดนตลอดเลยฟะเนี่ย
Weapons here!
อ้าวไปทางไหนวะเนี่ยอ๋อทางนี้ ทางไหนต่อ
Fire, old man!
ตาย มูแต่ยืนเป็นนางเอก MV ไม่ยอมตายที หัวแตกไปหัวแตกไป ใครอีก โอ้นี่มันดาบคาตาน่าในตำนาน
Assemble in the safe room. Outstanding.
โอ้สแตนลีย์
ที่หนึ่งอีกแล้วครับผม
เฮ้ย
ที่หนึ่งอีกแล้วครับผม
เฮ้ย กูเป็นคนไปเปิดแท้ๆเนี่ยโดนเตะสปิวเลย ไอ้แกคนเดิมเพิ่มเติมกูถึกไงถึกจัด
โอ้เอ็งใช้เยอะนี่หว่าข้าแทบไม่ได้ใช้เลย
Zoe, I know you're mad at me.
I really don't want to hear it.
Zoe, listen. The four of us are all that matters now.
Bill, I'm not ready to give up on everything yet.
กระสุน พอไป
Put your rear in gear.
You all right?
Cool.
เราเห็นอะไรบางอย่างฮะ ไอ้ รีบตายเหรอรีบโอ้ รีบตายไปไหนวะ อ้าวโหอยู่ใกล้ๆถังระเบิดมันยิงไม่เกรงใจกูเลย
Reloading.
ไปโอ้โหมากันเพียบเลยข้างหลังอ่ะ โอ้จ็อกกี้อาร์ม อ้าวกูยิงโดนได้ไงวะ ไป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  อาร์มอย่างเงียบดิโหแม่งกูเหงาเนี่ยกูพูดคนเดียวมาตั้งนานแล้วเนี่ยกูเป็นคนบ้าหรือไงฮะ
ไม่มีอะไรพูดวะ
ไม่มีอะไรจะพูดเหรอโถ่เอ้ย มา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  Spitter ดับไปละอุ้ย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  จังหวะนี้นะฮะพวกเราตอนนี้พวกเรากำลัง ตายตายมึงตาย โอเค จังหวะนี้ฮะคือ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรกันวะ
We got weapons over here.
ไปทางไหนอะ
ตามพี่ไม้หนู
ไอ้หนู ไปไปไปโอ้เดินติดต้นไม้เฉย Weapon over here โอ้นี่มันอาวุธร้ายแรง
Weapons over here!
โอ้ยมีแค่150นัดไม่เอา วิ่งใช้มั่วๆอยู่
ตามพี่มาตามมา โอ้ย อ๋อ
อะ โอ้ อ้าวโดนตุ๋ยหลังไปหนึ่งทีอาจจะแมงโดนแย่งเหยื่อ เต็มหน้าเต็มหน้าเต็มหน้าเลย โหอาม เงียบเงียบ เงียบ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  ไปทางไหนแล้ว
อะไรหนู
อย่างเงียบเด้อย่างเงียบเด้
Damn it! Will you knock it off?
อะไรอ่ะก็กูจะตีมีปัญหาล่ะ อุ้ยนี่มันแทงเวฟ Charger ไม่ใช่แทงโอ้ยกูนี่พูดมั่วไปหมดเลย โอ้โห Spitter ตายตายใครมาผ่านหน้ากูมึงตาย
โอ้
จิ้มเล่นดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละ ไปทางไหนวะ
ขึ้นบนขึ้นบน
ไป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 พวกเราอะเก็บ ทางไหนต่อเนี่ยอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ว้า
ล่วงลงล่วงลงไปเลยลงไปเลย เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ทางไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
เอ้ยกูลงมาแล้วไอ้เหี้ย
Reloading! Nice job!
ได้ยินเสียงเหมือน Boomer
Reloading! Reloading!
Grenade!
ไปตายไส้มด ไล่แล้วไป เขาไล่แล้วไง ก็เขาไล่แล้วยังไม่ไปอีก ลืมไปพวกนี้มันตายไปหมดแล้ว เดี๋ยว
Reloading!
โอ้ยรถ มึงจะตายไม่ตายอยู่ไหนวะ ตายไม่ตาย
Watch my back.
Reloading!
อาร์มอยู่ทางไหนเนี่ยไปทางไหนต่อจ๊ะ
ทางนี้
ตัวเอง
ทางนี้
ตัวเอง
อะไรทางนี้เว้ย
Ammo here.
<laughs>
เรียกกูทั้งหมดเลย
ไม่เดี๋ยว ไม่คุยกับน้องแก้มแล้วเหรอ
No, Francis.
อะไรนี่เล่นเกมอยู่ได้เวลานอน
อ๋อแล้วโหเห็นก้อนนี่เห็นแชทกันอยู่ใช่เหรอ
โอ้เขาหลับแล้ว เขาไปหลับแล้วเขานอนแล้วตีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอ้เด็กดีนะโอ้โหรู้สึกน้องแก้มจะเด็กดีเด็กดีนะโอ้โห
เด็กดีอยู่แล้ว
กูจะโดนฆ่าไว้เนี่ย
เออรีบๆลงคลิปนี้ไปเลย
ได้รับคำท้ามึงตายรับผิดชอบด้วยเอ้ยไม่ใช่กูตายรับผิดชอบด้วย
ถ้าเองตาย
เออเข้ามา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 อ้าวเฮียแม่งปาระเบิดไปบอม อะไรเรา
Whose side are you on, kid?
Jockey!
เฮ้ยจ็อกกี้นี่มันจ็อกกี้ ดีมากดีมากตบมือตบมือตบมือ เอ้ยเดี๋ยวนะกูลงมาอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวกูเปิดเพลงแป๊บ
แย่ดิ
เอาเฮ้ยรอดเฉย
Cover me.
เครื่องไม่รอดแล้ว สัตว์
Look, don't worry. You're not gonna let you die.
แดเมจสุดท้าย
That's one I owe you.
Stay still, I can help you.
Christ, I messed up.
ไหน ฮิวดิ
Let me patch you up.
เออฮิว
I know we gotta move, but I gotta heal you.
เออก็ฮิวสิกูรอมอยู่เนี่ย
Hear that, Hunter?
I
เอ อ
Let's go.
I'm with you.
owe you one. Hunter!
Got it!
That wasn't necessary, but
Nice shot!
<laughs> ลอย
thanks.
อาร์มอยู่ทางไหนวะเนี่ย
I can fly นี่ตามไปตามมาลงไปเรื่อยๆเออแล้วขึ้นไปทางซ้าย
โหตรงไปเรื่อยๆกูเพิ่งโดนจ็อกกี้ขี่หัวตรงเนี้ย
แล้วก็ล่วงลงมาไง
Weapons here!
You might need these.
ชิกาบูม
โอ้ย
มึงแย่งกูฆ่า
เกือบ
มึงมันเลว
อะไรวะ
แย่งกูฆ่า Charger เอ้ย ไป ใจไม่ดี
เดี๋ยวอะไรอะไร
คือถ้าอยากรู้นะฮะน้องแก้มคือใครนะฮะ
พาเยอะ
add Steam ไปนะแล้วถามเขาได้เลยนะ
เออ ต้องไม่ต้อง
Reloading.
เนี่ยเดี๋ยวผมเน้นชื่อให้เลยเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยโดนเลยมัวแต่แชท มัวแต่แชทไง มัวแต่แชท
ได้ยินเสียง
มัวแต่แชทไงเกือบปา
Bunch of guns over here.
สวัสดี Boomer
เอ้ยแบบนึงรักษา
I'm reloading.
Reloading!
มัวแต่แชท โอ้ย เลือดจะน่วมเลย
อาร์ม ข้างบนนี้มียา
อะไร
Ammo here!
อ๋อฮะ
เก็บ ammo ไป
I might need these
อาร์มได้ยินเสียงอะไรปะ
มัวแต่แชทเมื่อกี้
Hear that witch?
Reloading.
อาร์มหยุดหยุดหยุดไม่ว่ามึงจะคิดจะทำอะไรมึงหยุด
วิทย์เนี่ยเจอละ
Kill that light.
เก่งงามมากเลยตายเลย
เอ้
That witch!
นี่มองตามมารีบๆเร็วๆก่อนที่พวกมันจะมาเยอะตามมา ตามมา
Anyone want to guess what I'm hating right now?
ตามแล้วตามแล้ว ทำไมมันเดินช้าจังวะเนี่ย โอ้ย
เร็วรีบตาม มาก่อน
Do you hear a zombie?
แป๊บนึงดิกำลังเดิน ตามไปอยู่อาร์มข้างหลังตัวหนึ่งสองตัว
Everyone into the chute!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วๆ
โอ้ย โอ้ย พวกนี้ทำไมมันเยอะกันจังเลยเฮ้ย
Behind you!
เฮ้ยห่วยห่วย ห่วย โอ้ยโอ้ยอะไรแล้ว ทางไหนอาร์มทางไหนทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักษาชีวิตตัวเองก่อน
ได้เดี๋ยวซักเดี๋ยวรักษาเอง เรียบร้อย ไปตายซะ
Weapon over here!
Nice shot.
ตาย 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 ตายโอ้โหก็จะฆ่าแกให้หมด
Reloading.
Reloading!
นู่นข้างบนนู้นมีตวงยืนหลองแหลงเลย อ้าวไม่ใช่นี่หว่านี่มันคนที่ชื่อว่าอาร์ม น้อย
I might need these.
ตามพี่ไม้หนู
อาร์มน้อยเพราะอาร์มไม่ใหญ่
เขาหลับฝันดีเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
Bunch of guns over here! Up that fence!
โอ้โอ้ เอ้า
Careful, hunter around here.
กำลังจะเดินมาฟันเลยนึกว่ามันจะปีนขึ้นมาสุดท้ายแม่งก็นิ่ง
เฮ้ยระวัง hunter ระวัง hunter
เอ๊ะไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
โอ้ยเกือบ
อ้าวสวัสดีเพื่อนเป็นยังไงบ้างโอ้โห
เฮียโดน ช่วยด้วยช่วยด้วย
โดนอะไรวะ
คนช่วยได้ ลักกี้
อาร์ม
ว่า
ทำไมไอ้นี่มัน
Reloading.
กดผิด โอ้ยแคนเดอร์ มัวแต่เล่นไงมัวแต่เล่นไง
Reloading!
ปาเล่น
Fire in the hole!
Reloading.
ถึงด่านแล้ว มาแล้ว
ไม่เป็นไรรีบไปไอ้หาก่อนไอ้ฤทธิ์ยานะมันจะหมดไปเร็ว <laughs> ไปเร็วปิดประตูเย้ โอเคถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ายังแคร์ปลดกด Subscribe นะครับผมโอเค
โอเค